สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปิ้นอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz เช่นเดิมค่ะ วันนี้เรายืนอยู่กับนะคะ Next Gen Everest นะคะ คันนี้เป็น Bi-Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ สิบ speed นะคะ แต่เป็นแบบ สี่คูณสอง นะคะ ไม่ใช่ สี่คูณสี่ คันนี้เราอยู่กับสีดำค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์คันนี้นะคะ เราตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะอ่ะเราก่อนเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ราคาจะจำหน่ายในรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สีดำคันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ อันนี้เราแต่งแบบ Raptor นั่นเองค่ะ ดูกันที่กระจังหน้าด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ชุดแต่งแบบ Raptor นะคะ กระจังหน้าแบบ Raptor แบบนี้นะคะ F O R D Ford ตัวอักษร Ford นะคะ จะใหญ่นิดนึงค่ะ กล้องมองด้านหน้านะคะ เราย้ายมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ อันกระจังหน้าแบบนี้จะไม่มีไฟตรงด้านบนกระจังนะคะ สังเกตดีๆนิดนึงเนาะ แล้วก็เราจะเพิ่มค่ะตัวอะคริลิกนะคะ เพิ่มความนูนนะคะ ให้กับบนกระจังความสวยงามให้กับบนกระจังนะคะ เป็นอักษรเอเวอเรสต์แบบนี้นะคะ อักษรอะคริลิกติดบนฝากระโปรงนั่นเองค่ะทำให้รถเนี่ยดูดุดันนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ แบบ Raptor นั่นเองค่ะ ที่ใส่เข้ากันดีมากนะคะ กับรถเอเวอเรสต์คันนี้นะคะทำการเปลี่ยนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมีห่วงนะคะสำหรับลากจูงนะคะ รุ่นนี้ให้มาถึง สอง จุดเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมด้วยตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างนะคะ เราก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งคิ้วล้อนะคะ แบบ Raptor ค่ะทำการอัปเกรดค่ะ เปลี่ยนล้อให้ลูกค้าใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นยาง all terrain นะคะ แบบลุยนิดนึงนะคะ จะอยู่ที่หน้ายาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เป็นยางของคูเปอร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวอย่างกันได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดชื่นชอบการตกแต่งอุปกรณ์รถนะคะทำการเคลือบแก้วเงาวิ้งเลยค่ะไม่ไม่กล้าจับตัวรถนะคะ ดูกันที่ด้านข้างค่ะ จะมาพร้อมกับอะคริลิกนะคะ ไทเทเนียมนะคะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ อุปกรณ์อย่างอื่นของตัวรถนะคะ จะเน้นเป็นความหรูหราค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยอขอบโครเมียมนะคะ ขอบประตูหน้าต่างนะคะ แล้วก็ ราวหลังคาด้านบนก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงค่ะ ใส่ชุดแต่งเสร็จแล้ว แต่งล้อเสร็จแล้วนะคะ ออปชั่นรถนะคะ จะเป็นอย่างไรเรามาดูภาพโดยรวมกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟท้ายนะคะแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะสำหรับในรุ่นของ Next Gen นะคะ มาพร้อมอะคริลิกตรงฝาท้ายนะคะของ Everest นะคะ ตรงนี้ก็จะมีฝาครอบแก้วให้นะคะ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆนะคะ ในกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหลังนะคะ จะซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังสวยงามมาก เราถ่ายให้ดูกันตัวรถรวมๆแล้วกันเนาะเป็นตัวอย่างสำหรับการตกแต่งรถต่างๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในรุ่นของ Next Gen Everest คันนี้นะคะ สี่คูณสอง สิบ ออโต้นะคะ รุ่นรองท็อปนะคะ มีซันรูฟด้านบนนะคะ ราคาอย่าลืมนะคะ ราคาจะอยู่ในรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้าน เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ออปชั่นเต็มๆแบบนี้เป็นแบบ สี่คูณสอง แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ปิ้นค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หรือจะเข้ามา walk in ที่โชว์รูมก็ได้นะคะ เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สามารถกดติดตามกด subscribe หรือว่าดูคลิปตัวอย่างนะคะ อื่นๆได้นะคะที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ